สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาเรียนเรื่องของคำ adjective และก็คำ adverb นะครับคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ ส่วนคำ adverb ก็คือคำกริยาวิเศษ จริงๆแล้ว ชื่อของมันเนี่ยก็บอกถึงความแตกต่าง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาเรียนรู้ก็คือ การขยายในประโยคต่างๆ เพื่อให้ระบุว่าคำประเภทนี้ต้องใช้คำอะไรขยายนะครับ เริ่มจากคำกลุ่มที่เป็นคำ adjective ก่อน adjective นะครับ การขยายของคำ adjective จะขยายคำนามก็คือ ขยาย คนสัตว์สิ่งของอ่า she is smart คำว่า smart เป็นคำ adjective สิ่งที่มันขยายก็คือ she นะฮะ อันที่สองคือขยาย adjective ในกรณีที่มันเป็นคำ adjective order หมายความว่า หนึ่ง ประโยคใน หนึ่ง ประโยคนั้นเนี่ยมีคำ adjective มากกว่า หนึ่ง ตัวอ่าเราจะใช้หลักของการเรียงลำดับของคำคุณศัพท์อ่าเราจะใช้ว่า he is a smart Thai boy เขาเป็นคนไทย เขาเป็นเด็กผู้ชายคนไทยที่ฉลาดนะครับ มีคำ adjective สองตัวคือคำว่า smart and Thai สองคำนี้ขยายกันเองแล้วก็ขยายคำว่า boy ส่วนคำ adverb adverb เนี่ยจะขยายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จะขยายได้ตั้งแต่คำกริยานะ she walks slowly คำว่า slowly เป็นคำ adverb ขยายคำว่า slow เป็นการบอกว่าเธอเดินแบบไหน ก็คือเดินแบบช้า เดินอย่างช้านะครับ การขยายแบบที่สองคือขยายคำ adjective หรือขยายคำคุณศัพท์ I I am so sorry ต่อไปขยาย adverb ด้วยกันเองอ่าเราจะเห็นว่าคำ อ่านอกจากคำกริยานอกจากคำคุณศัพท์ จะสามารถขยายคุณศัพท์ได้แล้ว กริยาวิเศษก็ขยายกริยาวิเศษได้เช่นกันนะฮะ She sings extremely beautifully แปลว่า เธอร้องเพลง ได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง extremely แปลว่าอย่างมากมาย ต่อไป การวางตำแหน่งของคำ adjective เมื่ออยู่ในประโยค ลักษณะแบบนี้เราจะสามารถวิเคราะห์จากการทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดได้นะครับ การวางตำแหน่งก็คือ หนึ่ง ให้วางไว้หน้าคำนามนะฮะ การวางตำแหน่งหน้าคำนาม ประโยค I am a smart boy คำว่า smart ขยายคำว่า boy คำว่า boy เป็นคำนาม smart boy ให้วางไว้หน้าคำนามเลย สอง วางหลัง verb to be they are clever นักเรียนเห็นไหมครับคำไหนคือ verb to be ก็คือคำนี้อ่าเราวางคำว่า clever ไว้ข้างหลัง verb to be นะครับ แล้วก็ซึ่งคำว่า clever ขยาย they แปลว่าพวกเขาเป็นคนฉลาด ต่อไปตำแหน่งของคำ adverb นะครับ ให้วางหน้าสุดของประโยคแบบที่ หนึ่ง วางหน้าสุดของประโยค คือคำว่า sadly เป็นการที่ใช้ adverb ขยายทั้งประโยค เพื่อคุม mood ของประโยคนั้นว่าผู้พูดอยู่ในอารมณ์แบบไหน Sadly, my cat died last night. นะรู้สึกเศร้าจังเลยนะ แมวของฉันเพิ่งตายเมื่อคืนนี้ ตรงกลางของประโยค I slowly walk in the park. ฉันเดินช้าๆในสวนคำว่า slowly อยู่ตรงกลางประโยค ขยายคำว่า walk นะฮะวางไว้ท้ายสุดของประโยค The girl speak English very loudly. คำว่า loudly อยู่ท้ายประโยค ประโยคนี้มีความหมายว่า the girl speak English very loudly ก็คืออผู้หญิงเหล่านั้นพูดภาษาอังกฤษอย่างดังพูดภาษาอังกฤษเสียงดังสำหรับวันนี้การสอนคำ adverb และคำ adjective ก็สรุปให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนก็ต้องไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม แล้วก็ศึกษาหาความรู้จากในเล่มเอกสารนะครับ ครูได้ให้การบ้านไว้แล้ว แล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดออนไลน์ใน quiz สำหรับวันนี้สวัสดีครับ